ยังสวยอมตะจริงๆ เพิ่งจะจัดทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นกับลูกชายสำหรับอดีตนางแบบนาตาชาเปลี่ยนวิถี ซึ่งหลังจากที่หย่าร้างกับอดีตสามีตุ้ย ธีรภัทร สัจกุลหลายคนก็อาจจะแทบบ่มไม่ค่อยได้เห็นหน้าออกสื่อจนตอนนี้ลูกชายโตเป็นหนุ่มสูงกว่าแม่แล้ว แต่แม่ก็ยังสวยมากอย่างกับสตาร์ฟเอาไว้ และภาพล่าสุดที่ทำเอาแฟนๆถึงกับตาค้างกับความสวยของนาตาชาเปลี่ยนวิถีกับภาพที่ใส่ชุดว่ายน้ำวันพีซหุ่นเล่นน้ำอยู่ท่ามกลางหิมะเรียกว่าสวยทั้งหน้าต่อและรูปร่างจริงๆใบหน้าหวานๆที่ยังเหมือนเดิมบวกกับหุ่นที่มองมุมไหนก็สวยสมกับเป็นนางแบบจริงๆ และคอมเมนต์ชาวเน็ตที่เลยมีแต่คำชมว่าสวยเต็มไปหมด เช่นทำเอาแฟนๆสวย ไม่เปลี่ยนแปลงเลยเวลาทำไรคุณไม่ได้จริงๆค่ะ สวย สวยสุดไม่ยอมเปลี่ยนแปลงจริงๆค่ะ สวยอมตะที่สุดค่ะ สวยไม่มีที่ติเลยค่ะ สวยตั้งแต่เห็นครั้งแรกจนถึงปัจจุบัน สวยไปมากแม่ สวยมากๆค่ะ ติดตามมานานชอบชอบค่ะที่หนึ่งในใจเลยค่ะ สวยอมตะสวยตลอดกาลค่ะ